สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับในค่ำคืนวันที่ สิบหก นะครับพี่เนาะก็ท่านใดที่ติดตามลาวกาชาดเนี่ยยินดีด้วยนะครับ ผมให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออกหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเน้นๆนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกหนึ่ง เก้า ห้ากับหนึ่ง ศูนย์ หกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เน้นๆนะครับ หุ้นดาวโจนส์นะไม่สามกับหกผลที่ออกสี่ เจ็ด แปด สี่ เก้านะครับเนาะมาหก สี่ให้เราก็ไม่ได้เนาะอันนี้หลุดไปนะครับ หุ้นดาวโจนส์ก็เดินไม่ดีนะครับช่วงนี้ไม่เข้าเลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในค่ำคืนวันที่สิบเจ็ดนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับพี่ๆ ลาวกาชาดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหกนะครับรูดไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สามตัวศูนย์ หก หนึ่งนะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ รูดที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้านะครับสามตัว สี่ ศูนย์ เก้านะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆหุ้นดาวโจนส์ก็จะมีในที่เลขหก กับเลขห้านะครับรูดไปที่ เลขห้านะครับผม ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก สาม หก สี่ หก เจ็ด สามตัวหก ห้า สามนะครับ นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้รับโชคนะครับเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ